เจริญสมถะและวิปัสสนา ย่อมแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก วัจฉะ ถ้าเช่นนั้น เธอจงเจริญธรรมทั้งสองคือ สมถะ และวิปัสสนาให้ยิ่งขึ้นไปเถิด วัจฉะ ธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนานี้ เมื่อเธอเจริญให้ยิ่งขึ้นไปแล้ว จักเป็นไปเพื่อแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก ข้อห้า วัจฉะ เธอนั้นเพียงหวังว่า เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลัง อุบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ ผู้เป็นไปตามกรรมว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ก่อนเข้าย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะ เป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้ เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลวประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ในจุตูปปาตญาณนั้นๆ นั่นแหละ เธอก็จะถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ ข้อหก วัจฉะ เธอนั้นเพียงหวังว่า เราพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ดังนี้ในอาสวัคยญาณนั้นๆนั่นแหละ เธอก็จะถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ จบแล้วนะคะ คลิปหน้าก็มีพระสูตรเกี่ยวกับการปฏิบัติสมถวิปัสสนามาฝากเพื่อนๆ ตั้งใจเร่งความเพียรกันนะคะ ศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย ลูกพระพุทธเจ้านะคะ ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้านะคะ ไปทางเจริญ ไม่ไปทางเสื่อมแน่นอน สวัสดี